โอเคครับก็สวัสดีครับ แต่วันนี้ผมจะมาเล่นกับน้องผมนะครับ และนี่คือกล่องที่ผมเปิดแล้ว
Empty Close สอง of Player View เจ็ด
มันก็คือโบนัสเคสแหละครับ
of Apple เรมังโกร
นี่มันก็จะได้ของประมาณเนี้ย
กินก่อนกินก่อน
เบอร์โอสติ๊ก
อ๋อ
ถ้าไม่ได้หิวแต่กินก่อน
แต่ตรงนั้นมีไบโอมเห็ด ไปตรงนั้นกันไหมตรงนั้นอะแต่เราต้องว่ายน้ำไปอะเฮ้ยต้าเพื่อนแต่มีความคิดดี
โอเบอร์ล็อกยี่สิบหกซีโนติ
ทำไม
ๆเรา
ฟิเคชัน
พี่สาไม่ทำคลิป
เราก็สร้างเรือสิ
เก้า New Recipes Unlock
พี่สา ทำคลิปต่อ
เก้า New Recipes Un
เอาเพื่อนสาวก็ทำคลิปอยู่นี่
Player View หก of สิบสาม
เพื่อนสาวก็พูดเนี่ย ต้าจะให้พี่องศาพูดนักหนาทำไมอะกันนักกันอะไรกันนักกันหนาโอ้ย
พี่สาอยู่ไหน
อ้า
โอ้พี่
โอ้ย
พี่ถาวันได้หรือ
ใช่มันปีนเถาวัลย์ได้ ยาก
ถาวันทันใดของเรา
ยึบอยู่
ทำไมพี่สายเกลียดไบโอมเนี่ย
รู้สึกไม่รู้อะ แต่ว่าเห็นไบโอมเห็ดไหม
ไม่เคยไม่เคย ไม่เห็น
ต้าเคยเห็นไบโอมเห็ดไหม
ไม่เคยอ่ะ
อ้าว
สาม Crafting Table Player View
เย่ ต่อไปก
Player View หก
็ ใช้โต๊ะครับ
of สิบสาม Crafting Table
เจ้าสา
เอ๊ะ
เออจะจะปล่อยปลาเอาไหม
เดี๋ยวผมนะครับ ผมขอไปชาร์จแบตก่อนนะ
ปลาที จะทำอะไรเหรอ
รู้สึกจะต้องชาร์จแบต โอเคผมชาร์จแบตแล้ว ผมจะยังไม่คราฟอาวุธนะครับ
เบอร์
เพราะผมจะคราฟเรือ
Item สี่ of หนึ่งร้อยสิบ on Nature Equip
ผมจะ
Item
คราฟเรือ
E Construction สอง of เจ็ด
พี่องศา ดาบเต้ต้องการดาบอะ
เอ่อ
Player View
ต้องการดาบอะพี่องศา
สาม of สิบสาม
ต้องการดาบ
โอเคเดี๋ยวภาษาคราฟให้
Item
ดาบแบบ
Equipment สี่ Wooden Sword Wooden Sword ยี่สิบหก
ดาบหิน อะดาบหิน
of เจ็ดสิบเอ็ด
ภาษายังมีแค่ดาบไม้อ่ะ
Player View
โอเค
สาม of สิบสาม
ต้องเอาไปก็ได้
สี่ of สิบสาม
อื ออ่ะต่อไปอันนั้น
Empty
เอาใส่ก็โยนให้แล้วนะแต่เอาได้ยังอ่ะ
Wooden Sword
เอาไปแล้ว
นี่โต๊ะคราฟภาษา
Empty
นี่คือหิน
เออเราจะว่ายน้ำไปกัน
คือ
เฮ้ยมีปลาแซลมอน
อันนั้นอันนั้นที่เจ้าทิ้งลงไปเอง
Notification เก้า New Recipes Unlock
เอ้ยไม่ใช่ปลาแซลมอนเองอะ
น่าจะได้ทิ้งลงไปเอง
แต่เราจะว่ายน้ำไปที่เกาะเห็ดอันนั้น
ใต้ท้องทะเลใช่ไหม
ใช่
ที่ขับไป
เราจะว่ายน้ำไปที่เกาะเห็ดอันนั้น
เราจะด้วยที่ขับ เราจะด้วย
แต่เห็นไหมตรงนั้นอะ
ไม่เห็น ไหนก็เห็น
เฮ้ย
ก็เห็นนั่นก็เห็นแล้วก็เห็น ว่าแต่
มาเร็วมาเร็วเตอร์
เพียงสายอยู่ไกลกับเธออีกอะ ว่ายน้ำไม่รอใครเลย เพียงสายแป๊บนึงรอจะด้วยรอจะด้วย
เฮ้ยเราสามารถทำเห็ดเป็นบ้านได้นะเตอร์
อะไรอะไรเหรอ
มาเร็วเตอร์
แมนวิ่งสิงแซม
เอ้ยเพื่อนจะตกเหว
อ้าวจะตกเหวเหรอ
เดี๋ยวเพื่อนจะไปว่ายน้ำขึ้นมาใหม่น้ำมันเชื่อมต่อกันกับทะเล ไม่เป็นไรเพื่อนจะขึ้นมาใหม่เดี๋ยวเพื่อนจะขึ้นมาใหม่ อือ อือ อือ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 
ถ้าเรา
ยะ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 
ที่สูงแล้วลงน้ำ
โอ้ย
ใช่ มันจะไม่เป็น
ยะยะ มันจะไม่เป็นไร
เพื่อนเขาพูดคนเขาพูด มันถูกต้องเลยลงน้ำ ไป ไม่ตี ขอตีเห็ดหน่อยได้ไหม จะได้เวลาทำลาย
ไอเทม สิบ โคลส หก เพลเยอร์วิว แปด ออฟ สิบสาม
ที่จริงเราทำเห็ดเป็นบ้านได้นะ แต่อย่างแรกเราต้องไปหาไม้ก่อนอะ แสดงว่าเราต้องกลับไปที่เกาะเดิม มาเร็วเตอร์ เราจะต้องกลับไปที่เกาะเดิมไปหาไม้ โอเค
เกาะเดิมเกาะเดิมพี่จ๋า
ไปถึงแล้วแหละ
วิ่งไปเลย วิ่ง วิ่งเดินนะ อย่าโดนตัวอะไรฆ่าแหละเพื่อนสาซอมบี้น้ำอ่ะ
แปด ออฟ สิบสาม
สวัสดีพี่สาวพี่สาวปลาแซลมอน โอ้จะขาดสารอาหารอ่ะจะขาดสารอาหารช่วยด้วย
ก็จะกินปลาแซลมอนดิบ เพื่อสาขาดกว่าเตอร์อีก
จะขาดแค่สองหลอดเอง
ฮะไหนดูสิ ไม่หนึ่งหลอด เออ ขึ้นทางนี้แล้วกัน ไม่มีทางอื่นแล้ว ฮ่าฮ่าปีนเถาวัลย์ ต้องจะปีนเถาวัลย์ล็อบบี้มา
จำนั้นก็ขอเอาอ่ะ พี่สามีอาหารไหมฮะ
เฮ้ยแมว แมว แมวเวอร์ชั่นเสือ
ถ้าตีแมวจะเป็นยังไง
อย่าไปตีมัน
มันตัด
Notification หนึ่ง New Recipes Unlock
เก็บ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 
สี่ สอง โอ สิบเจ็ดสี่โอแพลงยี่สิบ
จะจะครับตัวครับด้วยนะพี่องศา
Player View
โอเค
แปด of สิบสาม
ว่าแต่พี่สาไปเอาไม้ปกติมาจากไหนหรอ
ก็ไอ ไอต้นนี้ไง ไอต้นนี้มันเป็นไม้ปกติอะ เนี่ย ไอต้นเนี้ยต้นเนี้ยที่ภาษากระโดดอยู่เนี่ยไอต้นเนี้ย ไอต้นนั้นอะใช่มันเป็นไม้ปกติ ต้นนี้ก็เหมือนกันต้นเนี้ยต้นเนี้ย ต้นเนี้ย เดี๋ยวภาษาจะตัดไม้ปกติ
สี่ไม้สี่ไม้ฉันจะ ก็จะครับตัวครับ
เอไม้ เราต้องการไม้เยอะ
ดีกว่า
สอง สิบเจ็ด สี่ โอ๊คแพลง Player View แปด of สิบสาม
พี่องศา
Wooden Sword Bread
เพื่อสกินหนึ่งแหละเสียงเพื่อสกินหนึ่งแหละ
พี่องศาเตอร์ขออะไร
เฮ้ยไก่
เตอร์ เตอร์จะ
เฮ้ยอาหารแหล่งอาหารชั้นดีแตงโม บักแตงโม
Notification
แหล่งอาหารชั้นดี
สาม New Recipes Unlock
เนี่ยมี แตงโมเต็มเลย
Empty
แตงโม จะได้สามปี โอ้ตะขาดสารอาหาร
เก็บ แตงโมกัน
ตะขาดสารอาหารช่วยด้วยตะขาดสารอาหาร
แตงโมมันกินได้เลย แต่ก็กินมาสิ
Melon Slice
โอ้ยพี่องศาพี่องศาเผลอกดตีอ่ะ
Empty
แล้วมันตีไปโดนเตอร์พอดีอ่ะ
โอ้ยใช่ ภาษาต้องจะคราฟตัวคราฟอ่ะ
เออ
เดี๋ยวแป๊บนึงนะพี่สา
แล้วจากนั้นเราก็จะกลับไปที่เกาะอันนั้น เพื่อที่จะไปสร้างบ้านเห็ด เฮ้ยไม่เอาดีกว่า
พี่สาต้นที่เป็นไม้ปกติไหนอะ ฮะ
มันก็มีเยอะอยู่นะ แต่ไอ้ไม้ด้านบนนี้มันก็ไม้ปกตินะไอ้ไม้ด้านบนเนี่ย
กระโดดให้หน่อยดูหน่อยพี่สา
อันนี้ไง เนี่ย เอาเตอร์เดี๋ยวภาษาให้
แปด of สิบสาม
ก็จะครับตัวครับ
Empty
ก็จะครับตัวครับอะพี่สา
โอเค
ก็จะครับตัว ครับพี่องศา ครับ
เตอร์ เราลงไปอยู่ใต้ดินกันก่อนไหม
ไม่
ตอนนี้มันมืดแล้วอะ งั้นภาษาลงไปคนเดียวนะ
ก็ได้
เออ ทางเข้ามัน แคบหน่อย
มันไม่ใช่
อ้าว no แมงมุม
มามุมใช่ปะ
เตอร์ใช้ดาบไม้ของเราตี
ตีมัน โบเขาปั้มนึงอ่ะ แต่โบเขาปั้มนึง
โอเค
ก็ใช้เขาปั้มเธอเลย โอ้ยหิว
Crafting Table
หิวฉันเหรอ ขาดสารอาหาร
Item สี่ of เจ็ดสิบเอ็ด on
เออ ฮึ
แตงโมหมดแล้วใช่ไหมเธอจ๋า
พี่องศาจะค้า
Close Tag
pickaxe
Equipment สอง
แตงโมหมดแล้วใช่ไหม
ให้เตอร์ด้วยนะ
Wooden Pickaxe
โอ้
เตอร์
Player View
yes
สี่ of สิบสาม
yes
เตอร์เอา
yes จะเจอแมงมุม
pick เตอร์มาเอา pickaxe อันหนึ่ง
จะมีเพแอคแล้วไม่ใช่เหรอ
อ๋อเตอร์มี pickaxe แล้วเหรอ
ใช่
งั้นพี่องศาจะค้าไปทำไมอีกสองอัน โยนทิ้งไปอันหนึ่ง
หก of สิบสาม
ที่จะไปไปดีกว่าอยู่ไกล้
เอ ยอ่ะก็
Empty
ก็ใส่ขี้เกียจไปอ่ะเวลาไปหลอดอาหารเราก็จะลดไปเรื่อยๆอ่ะ เพราะว่ามันช้า แบบว่าหลอดอาหารเราจะลดฟรีๆอ่ะ
Wooden Pickaxe
เราอยู่บนบกก็ รับอาหารฟรีๆแหละ
Notification สิบ New Recipes Unlock
ไปช่วยช่วยกันขุด ต้ามี pickaxe หรือยัง ช่วยกันขุด
เราต้องหาถ้ำให้ได้ เราต้องหาถ้ำให้เจอ
เออเตอร์ ปิดด้านบนก่อน
Dirt
โอเคด้านบน
ปิดด้านบนเฮ้ยเตอร์เราเราจะต้องขึ้นไปเอา torch อะ พี่สาวขอขึ้นไปเอา torch ก่อนนะ เฮ้ย พี่สาวมี pickaxe นี่หว่าพี่สาวจะต่อไปทำไม
Wooden Pickaxe
ถ้าเจอของทีนี้ มีข้าวที่เหลือ มีขุดได้
แต่ขุดมันก็ไม่ได้อะเพราะว่าเราต้องใช้ pickaxe หินเพื่อขุดมันอะ นี่ไง เจอกล่องแล้ว
เอาพอก่อน
อ๋อเพื่อจะขึ้นไปไม่ได้
ก็ขึ้นมาแบบนี้ไง
โอ้ยเพื่อจะตก
เดี๋ยวละโอ้ยพี่
โอ้ยซอมบี้ชาวบ้านเด็ก
พี่ชาวบ้านเด็กเหรอ
มันตียาก
Wooden Sword
จริงจริงเหรอ
โอ้ยเพื่อจะเลือดเหลือน้อยแล้ว
จำเป็นจะ
เพื่อภาษาตาย
Player was slain by zombie villager.
จะ เราตา
Player view
ยกันโอ้ย
สาม of สิบ
เฮ้ยรีบไปเอาของของของ
U D จุด
เพื่อภาษาตายอีกแล้ว
Player view สาม of สิบ
โอ้ย
มันถือดาบไม้ ดาบไม้ของเรา
U
จะจมน้ำ
จุด Player view
จะเจอ
สาม of สิบ Player was slain by zombie villager.
วิลลาเกอร์คืออะไร
ไอซอมบี้เด็กก็ไม่เล่นแล้วซอมบี้ เด็กมัน
Player left the game.
มันกวนส้นมันกวนตีนอ่ะมันกวนทีนอ่ะเรื่องสาว ซอมบี้เด็กมันกวนทีนอ่ะมันกวนทีนอ่ะพี่ภาษา จะจะจะ
อย่างน้อยพี่สายก็หนีซอมบี้เด็กพ้นแล้วอะ แต่ยังมีแมงมุม
Dirt.
อยาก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  มัน
Empty. Notification หนึ่ง New Recipes Unlock.
โอเค ปักทอส
Dirt.
แล้วจากนั้นก็ปิด ทีนี้จบเรื่อง
Wooden Pickaxe.
จบเรื่องนี้ อันนั้นไม่ใช่เสียงในโทรศัพท์ที่ภาษานั้นมันคือ เสียงในแท็บเล็ตเอง แต่ต้องเล่นโลกนี้เหรอ แล้วดูว่า
มันคือเสียงสลาม
เฮ้ย
รู้ไหมพี่สายรู้ได้ไง
เสียงมันไง เสียงโคตรเหมือนเลยใช่ไหมคะ
เนไอไอเทมคราฟติ้งคราฟติ้งเทเบิลสามสิบออฟเจ็ดสิบห้า แปด สติ๊กเก้าออฟโคลสเจ็ดสิบเอ็ดออฟเจ็ดเพลเยอร์วิว
จะทำยังไงดี
หกออฟสิบสาม
เราก็ต้อง
ได้ค่ะ
จบด้วยการทำแบบนี้ ก็ไป